สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาวันนี้เริ่มกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับทีมชาติไทยผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากเจอกับทีมที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้นะครับเจอกับคูเวตโจทย์ของเราเจอกับคูเวตนอกจากจะต้องชนะสถานเดียวแล้วต้องยิงอย่างน้อย2ประตูด้วย
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าชนะ 1-0 เนี่ยด้วยกฎมินิลีกเนี่ยเราจะไม่ได้ไปต่อนะคะ แต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกไปก็ชนะไปเลย 3-0 นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราจบด้วยแชมป์กลุ่มนะคะ
ครับคือเกมก่อนที่ไทยเจอกับคูเวตเนี่ยเราไปแพ้เติร์กเมนิสถานมา 2-3 นะครับทำให้เราเจอกับคูเวตเนี่ยโจทย์มันค่อนข้างที่จะยากขึ้นและก็ยากมากด้วยนะครับตอนแรกแฟนบอลก็หวั่นๆกันอยู่นะเพราะว่าอาจจะต้องวัดกันที่เรื่องของมินิลีกและเราต้องยิงคูเวตให้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยผลงานยอดเยี่ยมนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 10 เราได้ประตูค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ
ก็นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยถ้าตามสถิติในการแข่งขันรอบสุดท้ายของ U17 ชิงแชมป์เอเชียเราเคยได้แชมป์ไว้นะย้อนไปปี 1998 นี่เป็นประตูขึ้นนำ 1-0 นะครับ
ค่ะ
เป็นพลพิทักษ์รุ่งเรืองที่ยิงเข้าไปยิงเสร็จต้องตามไปเอาบอลมานะครับต้องยิงอีกลูกหนึ่ง นะ
<laughs> รีบนะคะ
แล้วลูก2ก็มาในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ
ค่ะ
จากพิชยะชัยวรางกูล ก็พิชยะเนี่ยลูกแรกแอสซิสต์นะครับลูก 2ยิงเอง
ค่ะ
ลูก3ของไทยนาที57นะครับเป็นทางอชิรวัตรวาปีฝ้ายมงเข้าไปลูกนี้โอ้นำเป็น 3-0 เลย แถมผู้เล่นคูเวตมาโดนใบแดงอีกนะครับผู้รักษาประตูอามัดอาชวาบลูกนี้เล่นอันตรายมากเล่นแรงแรงแบบโอ้โหให้ใบแดงเนี่ย คือต้องรีบควักเลยอะ
ค่ะเนี่ยจังหวะที่ออกมาแล้วก็ยกเท้าโอ้โห
ดูภาพน่ากลัวเนี่ยโอ้โห
ก็ใบแดงสถานเดียวนะคะลูกนี้
เล่นอันตรายนะครับ
มีคำถามว่าทำไปทำไม
นะครับ
นะคะ
เพราะจริงๆเนี่ยพอเหลือ10คนสถานการณ์ก็เสียเปรียบสุดท้ายเราชนะไป
นะคะก็จบเกมนะคะไทยก็ทำได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะคะชนะไป 3-0 ได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ซาอุดิอาระเบียนะคะก็ลงเตะครบ 4 นัดมี 9 คะแนนซึ่งเท่ากันกับเติร์กเมนิสถานที่ก็ปิดจ็อบตามเป้าเอาชนะมองโกเลียมาได้ 6-2 นะคะแล้วก็อันดับที่ 3 ก่อนหน้านั้นเป็นคูเวตที่มี 9 คะแนนนะคะแต่ว่าเกมนี้มาแพ้ไทยนะคะก็เลยทำให้ต้องมาคิดกันในระบบมินิลีกคือ 3 ทีมเนี้ยที่มี 9 คะแนนเท่ากันไทยเติร์กเมนิสถานแล้วก็คูเวตประตูได้เสียของไทยดีที่สุดก็เลยทำให้ไทยเราเนี่ยจบแชมป์กลุ่ม
ครับคือมินิลีกเนี่ย3ทีมงูกินหางนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องวัดกันที่ลูกได้เสียนั่นคือโจทย์ที่ทำให้เราต้องยิง2ประตูขึ้นไป
ถูกต้อง
แล้วเราก็ทำได้ตามโจทย์นะครับดีกว่าเป้าเกินกว่าเป้าที่วางไว้ด้วยเราชนะ 3ลูกเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทำให้เราบวกอยู่2นะครับถือว่าดีที่สุดเพราะอีก2ทีมเนี่ยก็อย่างเติร์กเมนิสถานเนี่ย บวก0นะครับแล้วก็คูเวต-2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้แชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ
ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าเป้าหมายอย่างที่บอกว่าโจทย์ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะว่าคูเวตเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในกลุ่มนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเราเก็บชัยชนะได้อย่างสวยสดงดงามก็เลยทำให้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณแป้งนะคะมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยซึ่งตอนนี้เธอติดภารกิจช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้อยู่ด้วยนะคะก็มีการโฟนอินเข้ามาทำได้ขนาดนี้งั้นอัดฉีดให้เลย1 ล้านบาทนะคะสำหรับการพาทีมไปเล่นฟุตบอลรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียได้
ครับ ก็ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย U17 จะแข่งกันปีหน้านะครับช่วง
ค่ะ
7 ถึง 24 พฤษภาคม
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพตอนนี้ได้ทีมครบ 16 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับก็มีเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
มีอินโดนีเซียมีญี่ปุ่นเกาหลีเหนือกาตาร์เกาหลีใต้ทาจิกิสถาน UAE อุซเบกิสถานจีนเยเมนเวียดนามอินเดียออสเตรเลียไทยแล้วก็เมียนมานะครับ
ค่ะ
เราเคยได้แชมป์ในเรทอายุนี้ตอนปี 1998 ส่วนแชมป์เก่าที่ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนี่เป็นอุซเบกิสถานนะครับก็สำคัญก็คือ
ค่ะ นะคะ
รายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยจะคัดทีมจากโซนเอเชียไปฟุตบอลโลกด้วย
8 ทีม
8 ทีม
นะคะก็ไปแข่งกันที่กาตาร์นะคะสำหรับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะคะก็ภารกิจพฤษภาคมปีหน้าก็มาลุ้น U17 ปีนะคะ U17 ปีได้ไปแล้วเอเชียนคัพเหลือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะช่วงเดือนมีนาคมก็ต้องมาลุ้นให้ชนะเติร์กเมนิสถานให้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ